Jiyan buff ด้วยชอ และ Mortefi ก่อนตู้ตัวละครจะเข้า จัดดีไหม พามาชมความแรง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Wuthering Waves และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ อันนี้ให้ดูในส่วนของ Jiyan Attack ตั้งต้น 2,277 Energy Regen 142 Crit Rate 49.9 Crit Damage 320 Aero Damage 64% Heavy 39 ซึ่งใส่ Echo เป็นธาตุลม 2 โจมตี 2 คอร์ส 4 ใส่เป็นลิง Crit Damage นกใส่เป็นโจมตีธาตุ คอร์ส 3 อีกอันใช้เป็นฟื้นฟูพลังงาน ที่เหลือก็จะเป็นโจมตี Crit Rate Crit Damage ค่า cri ของตัวละครอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่เราสามารถใช้ buff ของน้องชอ และ buff เพิ่ม Heavy ของ Mortefi ได้ ถ้าจัดแบบ full buff เราสามารถเปิด buff ของน้องชอก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็กด Echo จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราสลับตัว แบบนี้ และยังสามารถเปิด Ultimate และเปิด Echo นะครับ แล้วก็กลับมา Jiyan โดยรวมแล้วพลังโจมตีของ Jiyan ก็จะอยู่ที่ 4,063 ค่า Critical Rate นะครับ 78.4 Crit Damage 389 และก็ในส่วนของ Heavy Attack ก็จะอยู่ที่ 147%ส่วน damage ธาตุนะครับก็จะอยู่ที่ 76 นี่ก็จะเป็นในส่วนของการเปิด buff แบบ full ของ buff ชอ ดูควงทีนะครับ ควงมังกร <laughs> ดอกละ 25,000 นะ การลำ buff ของตัวละครก็จะง่ายมากขึ้น เราสามารถเปิด ulti ก่อนได้เลยนะครับ skill ของชอเพื่อเปิด damage กดสลับตัวมา กด skill สักทีหนึ่งแล้วก็กลับ Mortefi เปิด ultimate นะครับ แล้วก็ skill ปึ้ม แล้วก็นี่ครับลงปั๊มเข้าไปครับ แล้วก็ควงเลยครับ จังหวะนี้ ต่อให้บอสจะโหดขนาดไหน เราสามารถรีด damage ได้โคตรเยอะ เหมาะมากที่เราจะเอาเป็นตัวละครไต่หอ เรียกได้ว่าเล่นได้ทุก season ไม่ว่าจะเป็นหอไหนก็ตาม ขอแค่ไม่ใช่หอที่เป็นธาตุเดียวกันกับตัวละคร แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ สลับตัวมาก่อนนะ เก็บ stack นิดนึง โดด skill หลบ ผมเปิด ulti เลยแล้วกัน ไปสักทีหนึ่ง เปิด ulti โหลด แล้วก็ลง ulti ของ Jiyan 400,000นะครับ แล้วก็ควง จังหวะนี้เราได้เราเอา กลับมาน้องชอ แล้วก็เปิด ulti ต่อ เป็นการสลับวน loop แบบนี้ ได้เหมือนกันนะครับ ulti สักหน่อย กลับมาปาหอกเรียบร้อยจบ การที่เรามีทั้งฟื้นฟู Energy crit rate และ crit damage ต่อให้เราไม่ใส่ธาตุแบบฟูฟูก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งทีมที่เล่นง่ายมากๆ ยิ่งได้ในส่วนของ buff ของน้องชอด้วยแล้ว มีทั้งการฟื้นฟู Energy ค่า crit rate crit damage เราก็จะเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ สามารถเปิด ulti ก่อนแบบนี้ได้เลยนะ ของน้องชอนะครับ เปิด skill กลับมา ลำสักนิดนึง ปาหอกตอนนี้ buff อาจจะหาย แต่เคลียร์ไปก่อนได้ ดูความแรง แรงจัด กลับมาฮิวเปิด buff ซับ แล้วก็ ulti เปิดวง ปึ๊บ กลับตัวละคร แล้วก็ปาหอก ของ Jiyan ดอกหนึ่ง400,000นะครับ มังกรควง 25,000 26,000 ละลายหายเป็นวุ้น นี่ก็จะเป็น Jiyan อาวุธ R5 ตัวละคร S6 ต่อให้เป็น S0 แต่ถ้าเราอัพในส่วนของ skill normal attack และก็ resonance ยังไงก็จะแรงมากๆ ฉะนั้นถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครสำคัญที่ขาดไม่ได้ ควรที่จะต้องมีติดทีม อย่างว่าด้วยความที่ว่าตัวละคร buff sup หาง่าย และยิ่งเรามีน้องชอ จะเป็นอะไรที่โหดเข้าไปอีกสำหรับ part นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับ